แต่ก็ยังภาวนาให้เจ้าตัวเล็กของแม่ได้คลอดออกมาอย่างปลอดภัยก็พอแล้ว ท่านเคยกล่าวไว้ ลมหายใจของแม่ ถ้าหากจะเป็นระยะสุดท้าย แม่ก็ขอแค่ได้พบหน้าลูกครั้งแรกก็สุขใจแล้ว ความรักความผูกพันที่เป็นสายใยต่อกันมา ตั้งแต่เล็กจนจำความได้ ข้าวที่แม่เคี้ยวให้กิน นมที่แม่ป้อนให้ดื่ม ทำให้ฉันได้เติบโตขึ้นมาอย่างสมวัย ความยิ่งใหญ่ของการเป็นแม่มิใช่เพียงแค่ดูแลฉันเพียงคนเดียว ใครจะไปเชื่อว่า ผู้หญิงคนหนึ่งจะให้กำเนิดลูกมาได้ถึง 12 คน ท่านได้เลี้ยงดูลูกๆมาด้วยความรักความหวังดี แต่มีเพียงฉันและพี่สาวก่อนหน้าฉันได้โอกาสเรียนหนังสือ2 คน ครอบครัวฉันเป็นครอบครัวคนลาว อพยพมาจากประเทศลาว มาอาศัยในแผ่นดินพม่า และฉันก็ได้มาเรียนในโรงเรียนไทย ทำให้ฉันมีความเข้าใจทั้งภาษาลาว ภาษาพม่า และภาษาไทย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา แม่เป็นแบบอย่างที่ดีให้ฉันหลายด้าน ประการแรกด้านการศึกษา แม่ผู้ซึ่งไม่เคยได้เรียนหนังสือ แต่แม่ยังคงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษา ขณะที่อาศัยอยู่ในประเทศพม่า แม่ส่งฉันเข้าเรียนในโรงเรียนพม่าจนฉันอยู่ป.3 ก่อนจะย้ายมาเรียนที่ประเทศไทย ถึงแม้มาเรียนที่ไทย ฉันจะเรียนช้ากว่าเพื่อนรุ่นเดียวกัน เพราะฉันเรียนที่พม่ามาก่อนหน้านี้ แต่ฉันเห็นว่าเป็นโอกาสดี ที่ได้เรียนรู้หลากหลายภาษาและวัฒนธรรม แม่ท่านไม่เคยได้เงินจากยาย ต้องรับจ้างหางานเพื่อแลกกับเศษเงินมาเลี้ยงชีพตัวเอง จนถึงขนาดนี้ ท่านยังคงหาเงินเพื่อมาใช้จ่ายค่าศึกษาเล่าเรียนของฉัน แม้แม่จะไม่เคยได้รับในสิ่งที่ท่านได้ให้กับฉัน แต่ท่านก็ภูมิใจที่ทำทุกอย่างเพื่อลูกได้ขนาดนี้ ท่านบอกกับฉันเสมอว่า ขอลูกจงเป็นตัวแทนของแม่ที่ได้รับมันในสิ่งที่แม่ไม่เคยได้รับ แม่บอกกับฉันทุกครั้งเพื่อเตือนสติให้ฉันตระหนักถึงเงินทุกบาท ความลำบากที่ท่านได้รับมา มันจะแปลเปลี่ยนเป็นกำลังใจให้ฉันลุกขึ้นสู้ เมื่อฉันต้องเผชิญกับปัญหาที่เข้ามาทักทายในชีวิต ประการที่2ด้านคุณธรรมจริยธรรม แม่มักจะพาฉันไปทำบุญที่วัดทุกวันพระ ตั้งแต่ฉันจำความได้ แม่และฉันจะไปส่งข้าวให้พ่อที่จำศีลอยู่วัดเป็นประจำ ความดีที่แม่เป็นตัวอย่าง และธรรมะที่ฉันได้ซึมซับเข้ามาในจิตใจตั้งแต่เด็ก เป็นที่พึ่งทางใจที่ผู้หญิงคนหนึ่ง ได้ปลูกมันในหัวใจของฉัน และออกดอกเบ่งบานกลางดวงใจฉันในตอนนี้ และอีกอย่างที่แม่ยังเป็นแม่พิมพ์ให้ฉันได้ดี คือความมีน้ำใจที่แม่แสดงให้เห็น แม้ท่านจะไม่ได้สั่งสอนให้ฉันโดยตรง แต่ทุกการกระทำของท่านที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนรอบข้างนั้น เป็นตัวอย่างที่มีค่ามากกว่าคำสอนทั้งปวง ทุกการกระทำของแม่ทำให้ฉันนึกถึงเนื้อเพลงท่อนหนึ่งที่ว่า น้ำใด ว่าสดใสสะอาด น้ำสะโนดาดยังไม่สะอาดเท่าน้ำใจแม่ น้ำใจของแม่ที่ใสสะอาดประโลมจิตใจเด็กคนหนึ่งให้งดงาม ตลอดจนเติมเต็มชีวิตให้ลูกเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ ต้นกล้าที่หญิงชราได้ใส่ใจรดน้ำพรวนดินให้ทุกวัน ด้วยสองมือของท่าน เวลานี้ได้แผ่กิ่งก้านสาขาพอที่จะให้ร่มเงากับใครได้บ้างแล้ว ไม่ว่าหญิงชราจะมีชีวิตอยู่กับลูกต่ออีกนานแค่ไหน ไม่รู้ว่าสูงสวรรค์จะพาแม่กลับคืนไปเมื่อใด คำที่แม่คอยพร่ำสอน ลูกยังจำได้ทุกคำ และทำตามทุกครั้งจนถึงทุกวันนี้ แม้ในตอนนี้ลูกยังไม่มีเงินทองตอบแทนพระคุณแม่ แต่ลูกก็มีความดีความกตัญญูกตเวทีต่อแม่เสมอ เจซูเต็มมาเดชิขอบคุณค่ะ